สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับเพื่อนๆสมาชิกและก็ เอฟ ซี ของเรานะครับที่ได้ไถ่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ เหรียญสิบบาทนะครับพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งมีข้อความแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับบอกว่า เหรียญพระราชินีมีราคาไหมนะครับ นะฮะซึ่งในหลายท่านนั้นก็อาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือของตัวเองนั้น ใช่เป็นแบบเหรียญที่มีการเล่นหาในตลาดหรือว่ารับซื้อหรือเปล่านะครับ ก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้นั้นนะครับก็มีจำนวนการผลิตนั้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สูงถึง เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญนะครับถือว่าไม่น้อยนะฮะ มีมากมายในท้องตลาดแล้วก็มีการปล่อยออกมานั้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังพบเจอค่อนข้างที่จะง่ายนิดหนึ่งนะครับจึงทำให้ในหลายคนนั้นนะครับก็อาจจะรับข้อมูลนะครับมาไม่ครบถ้วนหรือว่าดูรายละเอียดของเหรียญมีราคาหรือในตลาดนักสะสมนั้นเขาเล่นกันอย่างไรนั้นไม่ชัดเจนนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมจะนะครับขออนุญาตตอบคำถามให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับให้รับทราบกันว่าเหรียญที่ มีราคานั้นเท่าไหร่และเหรียญธรรมดานั้นเป็นอย่างไรแบบไหนอย่างไรนะครับมาดูข้อมูลนะครับสำหรับเหรียญที่นะครับหลายคนนั้นเกิดข้อสงสัยนะครับเหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญสิบบาท นะครับซึ่งจะมีทั้งนิกเกิลและก็ทองเหลืองนะฮะที่อยู่ด้านในนะครับจะมีภาพนะครับพระบรมรูปของพระราชินี ในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านกำกับอยู่ด้านล่างก็คือ อ่าสมเด็จนะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์แบบนี้นะครับพระบรมราชินีนาถอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ผมกำลังจะตอบคำถามนะครับซึ่งนะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับเหรียญ ที่เขียนว่าเฉลิมพระชนมพระพรรษาอย่างนี้นะครับเออเนี่ยฮะแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ที่คุณถามมาเยอะมากเลยนะฮะเจ็ดสิบห้าพรรษาอะไรอย่างนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญสิบบาทเนี่ยผลิตออกมาเนี่ยจำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเหรียญหาไม่ได้ยากอะไรนะครับยังมีเจอกัน ในตลาดเพราะว่าเนื่องจากว่าทางกรมธนารักษ์เนี่ยเขาได้ปล่อยออกมาทั้งหมดนะครับก็ หาได้ง่ายเอาเป็นว่าหาได้ง่ายในท้องตลาดเล่นกันก็เกินหน้าเหรียญอยู่แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับเนื่องจากว่าเหรียญวาระนั้นมีมากมาย สำหรับเหรียญวาระที่มีราคาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ นะครับมีโอกาสที่จะนะครับพุ่งไปในภายภาคหน้านั้นคือเหรียญที่ด้านหลังเป็นครุฑนะครับเป็นครุฑนะนะครับมีราคา นะครับมีเป็นถุงนี่ก็ขายได้เป็นหมื่นขึ้นนะฮะถ้าใครมีเป็นถุงที่ด้านหลังเป็นครุฑนะครับเหรียญสิบบาทด้านหน้านั้นจะเป็น ในหลวงสองพระองค์นะฮะอยู่ด้านหน้านะครับ มีรอห้าแล้วก็รอเก้านะฮะถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะรุ่นนั้นก็มีราคานะครับมีราคาอยู่นะครับก็สามารถขายได้ถ้ามีเป็นถุงก็ซื้อให้หลักหมื่นนะครับแต่ถ้า อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ออมออมสินก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแล้วก็ ในส่วนของเหรียญสิบวาระอีกวาระหนึ่งก็คือ เอเปกนะครับท่านก็สามารถขายได้แต่สำหรับเหรียญนี้ผลิตมาเจ็ดล้านห้านะครับผมจะตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับผมจะให้ท่านดูเหรียญที่มีราคาด้วยนะครับอาจจะได้เข้าใจกันนะครับว่า เหรียญที่มีการรับซื้อกับไม่รับซื้อนั้นมันต่างกันอย่างไรนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูสองเหรียญนี้ใส่กันเนี่ยเพื่อนๆก็จะทำความเข้าใจได้เลยว่านะครับถ้าไม่ดูข้อมูลเนี่ยจะบอกว่ามันคือเหรียญเดียวกัน แล้วก็ทำไมถึงมีราคากับไม่มีราคารับซื้อนะครับต้องบอกว่าราคารับซื้อนะครับ ของรับซื้อเนี่ยท่านต้องเข้าใจเลยว่าเนี่ยครับอ่าเรามีการประกาศออกไปคนดูเป็นสิบ สิบล้านเป็นร้อยล้านเนี่ยนะครับ ก็ต้องนะครับอาได้พบเจอของนั้นจำนวนมากมีทั้งของหาง่ายหาหายากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทางเพจเนี่ยจะรับซื้อของที่หายากและมีราคาในตลาดขายได้จริงเท่านั้นเราถึงจะซื้อนะครับถ้าลองดูสองเหรียญนี้นะครับลองดูนะครับดูช้าๆนะจะได้เข้าใจนะ ด้านหน้าเป็นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับเป็น ภาพพระบรมรูปของพระราชินีนะครับในรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับด้านหลังล่ะครับด้านหลังก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่ฮะ เป็นเหมือนกันเลยนะครับดูไม่ออกแยกไม่ออกเลยใช่ไหมครับ แยกไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ เพราะตัวหนังสืออะไรต่างๆก็เขียนเหมือนกันภาพก็เหมือนกันทุกอย่างเห็นไหมครับ เนี่ยฮะสิ่งที่นักสะสมต้องเรียนรู้ผมถึงบอกว่าเปิดใจให้กว้างนะครับน้ำอย่าเต็มแก้วนะครับให้เป็นทำตัวเป็นน้ำพร่องแก้วนะครับเดี๋ยวคุณจะได้ความรู้จาก อาจารย์สยามไปจำนวนมากและคุณจะได้เจอเหรียญที่หายากและมันเกิดขึ้นจริงในท้องตลาดและมีอยู่จริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางเรานั้นมีของหายากให้เพื่อนๆชมฟรีนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าบัตรเข้ามาชมนะฮะชมฟรีและมีก็ขายได้ตังค์จริงๆด้วยโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆสบายใจได้เลยเปิดใจให้กว้างนะครับรับฟังกันนะครับไม่ว่าคุณจะยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับนักสะสมในเรื่องของเหรียญธนบัตรคุณต้องให้เกียรติเรานะครับในการนะครับดูข้อมูลการรับซื้อนะครับคนรับซื้อไม่ได้รับซื้อแบบมั่วๆนะครับเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะขายได้นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมจะให้ดูเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญแรกนะครับเพื่อนๆ เหรียญแรกนะนี่ท่านดูเหรียญนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีราคาหรือไม่มีราคาสำหรับเหรียญนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักสะสมเขาจะหมุนเหรียญดูสำหรับรุ่นนี้นะครับลองดูนะครับ หมุนมาอย่างนี้ถ้าปรากฏว่าเนี่ยนะครับเหรียญของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเสียนตรงนะครับตรงขึ้นแบบนี้นั้นนะครับนี่ฮะสังเกตดูมันจะมีเหรียญที่เป็นตรงๆขึ้นอย่างนี้เห็นไหมฮะถ้าเหรียญของคุณตรงขึ้นแบบนี้นั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาหากัน โอเคไหมครับรับทราบนะครับรับทราบนะไม่ใช่สิ่งที่เขาหากันถ้าตรงขึ้นแบบนี้ หนึ่งใน เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญถือว่าหาง่ายมากนะอาจจะมีถึง เจ็ดจุดสี่จุดเก้าเก้า ก็อาจเป็นไปได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะแบบนี้นะฮะหาง่ายแต่เหรียญที่มีราคาเนี่ยที่ทางเราซื้อนี่มันเป็นอย่างนี้อ่ะลองดูนะครับลองดูนะถ้าลองดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวขออนุญาต โฟกัสกล้องก่อนนะฮะขออนุญาตนิดหนึ่งนะกัน นะฮะโฟกัสง่ายๆอย่างนี้นะฮะดูนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับเหรียญมันจะเป็นโค้งขวางไปลักษณะแบบนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเหรียญจะเป็นโค้งขวางไปลักษณะแบบนี้ครับทุกคนครับนี่จะขายได้เห็นไหมฮะ นี่ฮะมันจะขายได้ถ้าแบบนี้เริ่มมีราคาแล้วเริ่มมีราคาแล้วฮะถ้าเป็นเฉียงๆแบบนี้แต่ถ้าหัวกลับลงมาแบบนี้เลยนั้น บอกไว้เลยว่าแพงสูงสุด ห้าพัน ต่อเหรียญซื้อให้ นะครับสังเกตดูเหรียญคุณนะครับเห็นไหมฮะมันจะไม่อ่ามันจะไม่ตรงกันอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะหมุนด้านไหนก็จะไม่ตรงกันเห็นไหมครับนี่ฮะก็จะเริ่มมีราคาแล้วเห็นไหมครับนี่ฮะจะหมุนด้านไหนก็มันจะไม่ตรงกันเห็นไหมครับมันจะเป็นเฉียงๆแบบนี้ นี่ฮะเป็นเฉียงๆแบบนี้แต่ถ้านิดเดียวได้ไหมอาจารย์ยังไม่เอานะฮะต้องประมาณสี่สิบห้าองศาขึ้นไปเราจะประเมินทันทีเห็นไหมครับแต่ถ้านะครับอ่าที่เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์เนี่ยของราชินีในรัชกาลที่เก้านี้นะครับกลับลงมาหัวทิ่มลงมาแบบนี้พอหมุนแล้วเนี่ยอันนั้นแพง โอเคไหมครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบมีราคากับไม่มีราคาเนี่ยฮะนี่ฮะเห็นไหมครับจะมีความต่างให้เห็นอยู่นะครับไม่ใช่หาง่ายนะไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับที่ไม่ตั้งใจเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของ Siam Channel นะครับอาจจะเป็นโนเนมมาจากที่อื่นแล้วก็มาแล้วก็รีบโพสต์ว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับว่านะครับเราจะเน้นขายของเราเอาตังค์คนอื่นเนี่ย เขาซื้อแพงๆเนี่ยเขาไม่โง่ซื้อนะครับถ้ามันขายไม่ได้หรือไม่มีราคา นะครับยืนยันได้ว่า Siam Channel เป็นช่องที่มีคุณภาพนะครับซื้อขายได้จริงช่องทางติดต่อโชว์อยู่บนหน้าจอนะครับถ้าใครมี นะฮะ add ไลน์ ไอ ดี เลยจะได้เห็นภาพเห็นอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจนะครับ add มาถ้ามีและ add มาก่อนนะครับอย่าส่งแบบไม่มีราคามาหรือไม่ได้รับซื้อมาเพราะไม่มีการประเมินกลับนะครับเราอ่านอย่างเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Siam Channel นะครับหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามเพื่อนๆที่ค้างคาใจได้ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ